สวัสดีค่ะ คิมเบอร์ลี่สวมบทแม่ค้า นั่งปลอกทุเรียนแต่งตัวโคตรชิลเลยค่ะ หากจะพูดถึงคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริงทำเอาแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศ คงต้องยกให้คู่ของพระเอกหนุ่มหมากปริญ และนางเอกสาวคิม คิมเบอร์ลี่ค่ะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะไม่ค่อยได้เห็นละครคู่กัน แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้ว ความฟิน ความน่ารัก ก็ถูกถ่ายทอดออกมา จนทำให้คนที่ดูเป็นต้องยิ้มตาม และดูเหมือนว่าช่วงนี้ทั้งคู่จะสาดความหวานกันถี่ยิบค่ะ และล่าสุดค่ะทางด้านของหนุ่มหมากนั้นก็ได้ไลฟ์สดตอนที่คิมเบอร์ลี่กำลังปลอกทุเรียนค่ะ ซึ่งคิมเบอร์ลี่ก็อยู่ในชุดอยู่บ้านสุดชิลนั่งบนเก้าอี้รับบทเป็นแม่ค้าค่ะ โดยก่อนหน้านี้คิมเบอร์ลี่ก็ได้ถ่ายรูปคู่กับทุเรียนพร้อมกับแคปชั่นว่าหมอนนี้ที่เดือนคู่ควรค่ะ วงเล็บหมอนทองค่ะ